พี่หลิงมี Your Highness ในใจหรือยังจ๊ะ Oh my gosh
ฮะอะไรนะคะ
เขาถามว่าพี่หลิงมี Your Highness ในใจหรือยังคะ
มีหรือยังนะ
มียัง มียัง
มี
Your Highness ที่ขาวๆหรือเปล่าว้าย
เขาขาวมากนะ แต่เขาก็ยังใช้กันแดดนะ ใช่
แต่ไม่ตอบเราว่ามีหรือไม่มี
ไม่ ก็คงรู้ๆกันอยู่อะไร
อันน่า
ไม่บอกหรอกนะ
<laughs> ไม่บอกหรอกนะ
ไม่บอกหรอกนะ
แต่ mention ถึงเขาไปแล้วนะเพราะผิวเขาขาวๆนี่นะ
เดี๋ยวก็ได้เจอ
<laughs> เอาล่ะสองหลิงหลิงอยากไปเที่ยวที่ไหนกับใคร
อยากไปเที่ยวเหรอที่ไหน
กับใครดีนะ
อยากไปเที่ยวทะเล กับคนรู้ใจ แล้วก็กันแดด
อะไรนะอะไรนะใครหรอ คนรู้ใจเนี่ยใครหรอ
กับคนรู้ใจ
<laughs>
是骄傲的颠倒，时光中不掉的不化妆。
เธอไฮเนตไปทุกสูตรเลยหมายเลข14
ใช่ เผื่ออีกคนจะใช้ด้วย
ครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไงทุกคนบอกว่าหนูเก่งไหมคะ
อะไรอ่ะ เก่งมากค่ะ
หนู ถามอีกทีหนูเก่งไหมคะ
หนูเก่งมากค่ะ
โอเคนะคะ
เดี๋ยวต้องไปหัวหิน เอาไปหัวหินค่ะ
อะไรนะอะไรนะไปกับใครหรอ
ใช่ คนรู้ใจ
มันเลิศนะครับ46โอเคไหมครับโอเคและนี่คือคำถามครับหนูเก่งไหมคะ
เก่งมากเลย